b i r ร์ Channel, ดี้ชาแนลนำเสนอเรื่องราวสาระความรู้และความเพลิดเพลินอย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่องอื่นๆของทาง b บ r ร์ดี้ชาแนลได้ที่คอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ขอขอบคุณ Adventure Hostel Bangkok โฮสเทลชิคๆราคาชิวๆติด BTS สะพานควายใกล้ตลาดนัดจตุจักร ตำนานเจงกิสขานคผู้กระหายสงครามแห่งมองโกกราวปี1162ทางภาคกลางของมองโกเลียนริมแม่น้ำรูเลนทารกเตมูจินหรือเจงกิสขานได้ถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวขุนศึกผู้หนึ่งโดยบิดาของทารกน้อยผู้นี้มีฐานะเป็นหัวหน้าชนเผ่าเร่ร่อนเล็กๆนามว่าเยซุกไกซึ่งในขณะนั้น เยซูกายสามารถทำสงครามชนะพวกชนต่างเผ่าและยังสังหารหัวหน้าเผ่าของฝ่ายศัตรูได้สําเร็จโดยหัวหน้าเผ่าฝ่ายศัตรูผู้นั้นมีชื่อว่าเตมูจินตามประเพณีของชนเผ่ามองโกหากนักรบทําการสังหารหัวหน้าเผ่าฝ่ายข้าศึกได้นักรบผู้นั้นก็จะนําเอาชื่อของหัวหน้าเผ่าที่ตายไปมาตั้งเป็นชื่อให้แก่บุตรชายของตนเองเพราะเชื่อกันว่าความเข้มแข็งเก่งกาจของหัวหน้าเผ่าฝ่ายข้าศึก จะถูกถ่ายท่อต <mel> ่อมาเป็นของบุตรตนดังนั้นในวัยเด็กของเจงกิสคานบิดาจึงตั้งชื่อให้แก่เขาว่าเตมูจินเมื่อมีอายุได้ประมาณ8ปถึงปีเตมูจินเข้าพิธีแต่งงานกับบอเทบุตรสาวของหัวหน้าเผ่าอองกิรัตซึ่งมีอายุมากกว่าเขาเนื่องจากประเพณีของมองโกมักจะให้ภรรยามีอายุมากกว่าสามี พราะนอกจากฝ่ายหญิงจะให้กำเนิดทายาทเพื่อสืบเชื้อสายได้อย่างรวดเร็วแล้วภรรยาก็ยังสามารถให้คำแนะนำดีๆแก่สามีเด็กของนางได้อีกด้วยและบอเทเองก็ทำหน้าที่ในฐานะของภรรยาได้เป็นอย่างดีเตมูจินจึงหลงรักนางมากจนต่อมาเมื่อบิดาของเตมูจินถูกสังหารโดยชนเผ่าฝ่ายศัตรูคนอื่นๆในครอบครัวที่รอดชีวิตก็ต้องอพยพลีภ้ภัยท่ามกลางสภาพอากาศที่แสนจะโหดร้ายจากความหนาวเหน็บ อีกท e ั time, <hip> ้งพวกเขายังต้องเจอกับเหตุการณ์ปล้นค่ายโดยพวกชนเผ่าต่างๆแม้ว่าครั้งหนึ่งเตมูจินจะเคยถูกจับตัวเอาไว้ได้ก็ตามแต่ในครั้งนั้นเขาก็ยังโชคดีที่หลบหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้เมื่อต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสถานการณ์เสียงตายมาโดยตลอดย่อมไม่ต่างกับการบ่มเพาะให้บุตรชายของหัวหน้าเผ่าอย่างเตมูจินเติบโตขึ้นมาด้วยความคุ้นชินกับการฆ่าและการทำศึกสงคราม ซึ่งในวัยเพียงแค่สิบกว่าปีเด็กน้อยก็เริ่มฉายแววของความเป็นนักรบออกมาให้เห็นจากพฤติกรรมที่ดูเหี้ยมหานดุดันเมื่อมีอายุ20ปีเตมูจินเริ่มต้นผูกสัมพันธ์ทางการพูดและพยายามใช้สถานะของหัวหน้าเผ่าคนใหม่สร้างความร่วมมือต่อการระหว่างก๊กต่างๆที่มีสายบรรพบุรุษเดียวกันในมองโกโดยชนเผ่าที่แข็งแกร่งกว่าจะได้เป็นผู้นำซึ่งมีหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือ รวมไปถึงปกครองชนเผ่าที่เล็กหรืออ่อนแอกว่านอกจากนี้ก็ここยังมีกลุ่มชนเผ่าอื่นๆซึ่งเคยพ่ายแพ้ในศึกสงครามที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาร่วมกลุ่มเป็นพันธมิตรต่อกันอีกด้วยความพยายามสร้างกองกําลังพันธมิตรของเตมูจินสําเร็จลุล่วงและเห็นผลอย่างชัดเจนเมื่อครั้งที่บอเทภรรยาของเขาถูกลักพาตัวไปเตมูจินก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากบรรดาเหล่าก๊กพันธมิตร ที่ช่วยกันกรีธาทัพบุกเข้าโจมตีพวกค่าศึกเพื่อชิงตัวนางกลับคืนมาเมื่อกองทัพของเตมูจีมีกำลังทหารเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความแข็งแกร่งในการทําศึกสงครามก็มากขึ้นตามไปด้วยโดยเขาสามารถชนะศึกจากการสู้รบกับชนเผ่าอื่นๆหลายเผา่าทั้งในมองโกเลียตะวันตกเอเชียกลางไปจนถึงจีนทางฝั่งตอนเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือ การออกตระเวนเปิดศึกเพื่อขยายอาณาเขตไปในวงกว้างของเตมูจินทําให้โลกมองว่าเขาคือนักรบที่มีความบ้าคลั่งป่าทเถื่อนเยี่ยมโหดและหิวกระหายในใชัยชนะจากการทําศึกสงครามอีกทั้งกองทัพของเตมูจินก็แทบจะไม่แตกต่างไปจากพวกกองทัพร้อนสะมมซึ่งนั่นก็ตรงกับที่ราชิดเอาดินนับประวัติศาสตร์ชาวเปอร์เซียผู้รู้ภาษามงโกในสมัยพุทธศตรวรรษที่18ได้เคยบันทึกคํากล่าวของเตมูจินเอาไว้ว่า สิ่ง,งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในทุกสงครามก็คือการทำให้ศัตรูปราชัยการได้ควบม้าศึกชั้นดีและการได้ครอบครองสตรีของพวกแม่ทัพในปี1206เตมูจินออกทำสงครามและชนะศึกมาแล้วทั่วสารทิศจนสามารถรวบรวมมองโกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้สำเร็จเขาจึงสถาปนาตนเองขึ้นเป็นเจงกิจคานผู้ปกครองบรรดาชนเผ่าต่างๆของมองโกทั้งหมด,ท,หมดทั้งมวล โดยคําว่าข่านมีความหมายว่าผู้นําส่วนคําว่าเจกิสมีความหมายว่ามหาสมุทรเนื่องจากในสมัยนั้นผู้คนยังมีความเชื่อว่าพื้นที่โลกมีลักษณะบแบนราบและแผ่นดินทั้งหมดจะถูกล้อมรอบไปด้วยมหาสมุทรดังนั้นชื่อเจงกิสข่านจึงมีความหมายว่ากษัตริย์ผู้ปกครองโลกซึ่งการสถาปนาตนเองขึ้นเป็นนักรบผู้ครองโลกของเขานั้นเกิดขึ้นในช่วงวัยเพียงแค่40กว่าปีเท่านั้น วิถีทางในการยึดครองโลกของเจงกิสขานเริ่มต้นขึ้นเมื่อกองทัพมองโกออกปฏิบัติการเปิดสึกก่อสงครามกับมณฑลชีเชียอันเป็นดินแดนทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของจีนและพื้นที่ของทิเบตบางส่วนซึ่งการทําศึกสงครามครั้งนี้ดําเนินไปจนถึงปี1210แล้วในที่สุดเจ้าผู้ครองแคว้นชีเชียก็ต้องยอมปร,ราชัยให้แก่กองทัพไร้พ่ายของขุนศึกผู้เกรียงไกรเจงกิสขาน จากเด็กน้อยเตมูจินซึ่งเป็นเพียงบุตรชายของหัวหน้าชนเผ่าเร่ร่อนเล็ก,ลกๆที่ไม่มีแม้แต่แผ่นดินเป็นของตนเองเขาใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบปีก้าวขึ้นมาเป็นจัก,กรพรรดิเจงกิสขานผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถทําให้แผ่นดินจีนทั้งหมดไปจนถึงดินแดนของเกาหลีในปัจจุบันต้องยอมสีโรราบนอกจากนี้เจงกิสขานก็ได้เคยส่งทูตไปยังดินแดนทางฝั่งตะวันตกของชาวเติร์กแต่ปรากฏว่าทูตที่เขาส่งไปทั้งหมดถูกสังหาร เจงกิสขานจึงตัดสินใจที่จะยกทัพบุกเข้ายึดภูมิภาคแถบนั้นให้หมดสิน้นซึ่งพื้นที่บริเวณน,นั้นในปัจจุบันก็คือประเทศอิรักอิรานและภาคตะวันตกของเติร์กิสถานตามด้วยทางภาคเหนือของปากีสถานกับอินเดียก่อนที่เจงกิสขานจะขยายอาณาเขตขึ้นไปจนถึงดินแดนของรัสเซียและบุกยึดพื้นที่ตั้งแต่อ่าวเปอร์เซียจวบจนมหาสมุทรอาร์กติกอย่างไรก็ตามแม้เจงกิสขานจะได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งสงคราม ผู้ปกครองมหาจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่แต่แท้ที่จริงเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์เดินดินที่จะต้องมีวันเกิดและวันดับศูนซึ่งท้ายที่สุดแล้วเจงกิสขานก็สิ้นลมและปิดตำนานของตนเองไปในช่วงปี1226ด้วยอายุไขาราว64ปีในด้านหนึ่งเจงกิสขานได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดมหาบุรุษนักรบ หรือเทพแห่งสงครามหรือจัก,กรพรรดิเหนือจัก,กรพรรดิทั้งปวงแต่ในอีกด้านหนึ่งเขากลับได้ชื่อว่าเป็นซาตานจากขุมนรกหรือปีศาจกระหายสงครามผู้เหี้ยมโหดเช่นเหตุการณ์เมื่อครั้งที่เจงกิสข่านยกกําลังทหารกรีธาทัพก็ตีมหานครซามาคารของจัก,กรพรรดิชามหมูฮัมมัดแห่งจักรวรรดิควาริซซึมจนแตกพ่ายไปอย่างรวดเร็วทั้งๆท,ที่มหานครแห่งนี้มีพลเมืองมากกว่า200,000คนและมีกองกําลังทหารพร้อมรบอยู่อีกมากกว่า1 1 0 0 0 0นาย ทว่ากองทัพทหารม้าของเจงกิสข่านจํานวนเพียงแค่8,000 80, 0นายกลับบุกเข้าถล่มกองกําลังทหารของมหานครที่กินพื้นที่ประเทศใหญ่ๆไปเกือบ10ประเทศให้พินาศย่อยยับลงได้อย่างง่ายดายโดยพื้นที่ของจัก,กรวรรดิควาริซึมมีอาณาเขตครอบครองทั้งอัฟกานิสถานและอิรานในปัจจุบันตั้งแต่พรมแดนทางด้านตะวันตกตลอดไปจนถึงฝั่งทะเลสาบแคสเปียนส่วนด้านใต้ก็กินพื้นที่ไปจนถึงมหาสมุทรอินเดีย การใช้กำลังพลจำนวนน้อยกว่าแต่กลับเอาชนะกองทัพของมหานครซามาคารที่มีกำลังพลมากกว่าได้นั้นยังไม่ใช่ประเด็นที่เจงกิส่านถูกกล่ําลือถึงมากนะักเมื่อเทียบกับการที่เขาออกคําสั่งอย่างเยี่ยมโหดเลือดเย็นให้ทหารเผาอาณาจักรและไล่ล่ากวาดล้างผู้คนให้หมดสิ้นทั้งเมืองไม่เว้นแม้แต่เด็กสตรีหรือคนชราจนทําให้มีพวกชาวบ้านพลเรือนถูกฆ่าตายไปในเวลานั้นนับแสนชีวิตโดยเจงกิส่านจะยอมลาเว้นความตายให้แก่ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ช่างฝีมือและผู้เชี่ยวชาญในศิลปะวิทยาการด้านต่างๆเพียงแค่สาม0 0ื่นคนเท่านั้นหากแต่พู้เฉลยศึกที่ยังรอดชีวิตเหล่านี้ก็จะต้องถูกนําตัวส่งไปที่แผ่นดินมองโกพร้อมๆกับทรัพย์สมบัติจากมหานครซึ่งเจงกิสขานยึดมาได้เพื่อใช้สําหรับพัฒนาและสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ดินแดนในการปกครองของเขานั่นเองนักประวัติศาสตร์จํานวนมากให้ความเห็นตรงกันว่า หาเจงกิสข่านไม่สิ้นอายุขยไปก่อนเขาน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาจักรพรรดิผู้ครองโลกได้อย่างไม่ยากเย็นนะักเพราะถ้ากองทัพมองโกโยกทัพบุกตีต่อไปจนถึงชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกได้เมื่อไหร่เมื่อน,นั้นเจงกิสข่านก็จะได้ชื่อว่าเป็นมหาจาักรพรรดิองค์แรกและองค์เดียวที่ครองโลกได้สําเร็จเนื่องด้วยคขยึดดินแดนของรัเสเซียไปแล้วกว่าค่อนประเทศอีกทั้งยังบุกตีเข้าไปจนถึงยุโรปกลางฮังการีโปแลนด์เยอรมันและเตรียมเข้ายึดเกาะอังกฤษในเวลาอีกไม่นาน ต่เนื่องจากเกิดปัญหาภายในของชนเผ่ามองโกขึ้นมาในเดือนธันวาคมปี1241กองทัพมองโกจึงต้องยกทัพกลับเมืองไปซะก่อนเมืองที่ยอมแพ้หรือพ่ายแพ้ให้แก่เจงกิสานนอกจากจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมามอบให้ทุกๆปีแล้วยังต้องเกณฑ์ทหารมาเข้าร่วมกับกองทัพของมองโกด้วยโดยในปี1258หลังจากที่เจงกิสนเขาตีกรุงแบกแดด กองทัพของเขาก็มีทหารเกณฑ์ที่ถูกส่งตัวมาเข้าร่วมด้วยมากมายจากทั้งจอร์เจียอเมเนียและเปอร์เซียรูปแบบกองกําลังและการเดินทัพของเจงคิสขานได้ชื่อว่าแตกต่างไปจากกองทัพทหารใดๆในโลกเพราะกองทัพของเขาจัดระบบการเดินทัพไปด้วยพร้อมๆกับมีการเลี้ยงสัตว์ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นวัวควายแพะหรือแม้แต่ฝูงม้าศึก กองกาลังทหารหลักของเจงกิสขานมีจํานวนราวหนึ่งแสนนายโดยจะถูกแบ่งออกเป็นสิบกองพลซึ่งแต่ละกองพลจะมีจํานวนทหารประมาณ1 0,000หน 000, นายและทหารทุกๆนายก็จะถูกฝึกฝนวิชาการต่อสู้และการใช้อาวุธตามยุธทธวิธีการรบของชนชาติต่างๆมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การทําสงครามของจีนอารับหรือเปอร์เซียกองพลต่างๆของเจงกิสขานจะจัดกระบวนทัพเป็นแนวนอนหน้ากระดานกว้างประมาณ80กิโลเมตร โดยมีทัพหลวงอยู่ตรงกลางซึ่งเจงกิสขานพร้อมกับพระมเหสีและพระสนมจะอยู่ในเต็นท์ขนาดใหญ่ติดล้อหมุนเพื่อให้มันเคลื่อนที่ได้และในกองทัพจะมีม้าสึกสำรองไว้สับเปลี่ยนอยู่อีกเป็นจํานวนมากนอกจากนั้นก็ยังมีฝูงวัวฝูงแพะที่ต้องติดตามไปด้วยกับทุกๆก,กองพลเนื่องจากอาหารหลักของทหารมองโกมาจะเป็นพวกนมวัวนมแพะหรือเนื้อของสัตว์เหล่านี้แต่ด้วยรูปแบบการเดินทัพที่มีทั้งคนทั้งวัว ควายม้าแพะรวมกันอยู่มากมายอีกทั้งระหว่างเดินทางก็จะต้องมีการหยุดพักเพื่อรีดนมวัวและนมแพะถึงวันละสี่ครั้งจึงมีผลให้การเคลื่อนที่ของกองทัพมองโกเลเดินทางไปได้เพียงแค่8กิโลเมตรต่อวันเท่านั้นซึ่งถือว่าเชื่องช้ากว่าการเดินทัพทหารตามปกติทั่วไปถึงแม้ว่าการเคลื่อนทัพตามยุทธวิธีของเจงกิสข่านจะดูเชื่องช้าและเถอะทะจนเหมือนเป็นข้อด,ด้อย แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการเตรียมความพร้อมที่ดีทั้งด้านศักยภาพทางการต่อสู้เฉพาะตัวของพวกนักรบและการบริหารสเสบียงให้แก่กําลังพลอย่างเป็นระบบจะส่งผลให้การบุกเข้าจู่โจมศัตรูทุกครั้งมีประสิทธิภาพมีความรุนแรงและมีความรวดเร็วราวกับสายฟ้าฟาดซึ่งทั้งหมดนี้ก็สามารถลบล้างข้อด้อยต่างๆให้หมดลงไปได้กระทั่งในที่สุดกองทัพของเจงกิสขานก็ถูกขนานนามว่าเป็นกองทัพไร้พ่าย และเขาก็ยังคงขยายอำนาจต่อไปได้อีกเรื่อยๆทั้งที่ญี่ปุ่นเกาหลีรัสเซียจีนเวียดนามพมา่ามีหมายเหตุบันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งหลังจากที่กองทัพของเจงกิสคานบุกเข้าไปทําลายล้างเมืองในรัสเซียจนพังราบคาบเจ้าผู้ครองเมืองซึ่งกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ขับขันพยายามวิ่งหนีเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ภายในโบสถ์โดยหวังว่าพื้นที่ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ จะช่วยทาให้เจงกิสข่านยอมละเว้นชีวิตให้แก่ตนแต่ปรากฏว่าเจงกิสข่านกลับออกคําสั่งให้ทหารจุดไฟเผาโบสถ์แห่งนั้นทันทีพร้อมกับประกาศว่าข้าไม่ได้ลบหลู่พระเจ้าหากแต่เ<ต>มื่อคนไอยเข้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเหตุให้มีความแปด<ป>เปือเป้อนมัวหมองข้าจึงจําต้องทําลายมันทิ้งให้สิ้นซากความเหี่ยมโหดเลือดเย็นของจักรพัรดิผู้กระหายสงคราม ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองทุกเพศทุกวัยตลอดไปจนถึงเหล่ากองทัพทหารหรือบรรดาเจ้าเมืองต่างก็เกิดความหวาดผวาในแสนยานุภาพกองทัพของเจงกิสขานโดยทั่วหน้าซึ่งไม่ว่ากองทัพทหารมองโกจะได้ชื่อว่าเป็นกองทัพเทพแห่งสงครามหรือกองทัพปีศาจจากขุมนรกก็ตามทีแต่หากมีข่าวคราวว่ากองทัพนี้จะยกทัพผ่านไปที่เมืองใดผู้คนในเมืองนั้นก็จะหวาดกลัวกันจนหัวหดอีกทั้งพวกชาวคริสตยังพากันร่ำลือว่า แท้ที่จริงแล้วเจงกิสคานอาจจะเป็นซาตานกลับชาติมาเกิดเพราะในทุกผลแห่งที่เขาเปิดศึกมันจะจบลงด้วยความพินาศหยาดเลือดและความตายซึ่งนับประวัติศาสตร์คนหนึ่งได้เขียนบันทึกถึงการสังหารหมู่ผู้คนโดยกองทัพมองโกที่เต็มไปด้วยความเยี่ยมโหดทารุณจนถึงขนาดมีคำกล่าวเอาไว้ว่าไม่หลงเหลือใครไว้ให้คร่ำครวญถึงคนตายอย่างไรก็ตามถึงเหล่าผู้คนชนชาติอื่นๆจะมองว่า เจงกิสขานเป็นปีศาจหรือซาตานผู้ชั่วร้ายแต่สําหรับชาวมองโกลที่นับถือลทัทธิเต็งกรีแล้วพวกเขากลับให้ความเคารพยกย่องเจงกิสขานดุดดังเทพเจ้าแห่งชั้นราชาสวรรค์เลยทีเดียวนักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่ามหาจักรพรรดิเจงกิสขานมีความสามารถเหนือล้ำยิ่งกว่าอเล็กซานดเดอร์มหาราชบุรุษผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ หรือจากกระพัดนโปลเลียนนักรบผู้เกรียงไกรแห่งฝรั่งเศสซึ่งจะเห็นได้จากยุทธวิธีการทำศึกสงครามของเจงกิสคานที่ใช้เพียงแค่ทหารมา้าและพลธนูเป็นกำลังหลักสำหรับการโจมตีฝ่ายศัตรูโดยเขาจะสั่งให้กองทัพมา้าแซงทำเป็นแพ้จนต้องถอยหนีเพื่อหลอกล่อให้ทหารฝ่ายข้าศึกควบมาว้าไล่กวดตามมาอย่างไม่เป็นขบวนและกองทหารม้าของเจงกิสคานก็จะเข้ามารวมตัวกันอีกครั้งด้วยความรวดเร็วซึ่งเป็นไป,นปนตามระเบียบกลยุทธ์ที่ถูกวางไว้เพื่อบุกกลับเข้าโจมตีกองทัพม้าของข้าศึก ที่กำลังไล่ตามมาอย่างกระจัดกระจายและด้วยรูปแบบแผนการรบนี้ประกอบกับทักษะในการบังคับม้าของเหล่าทหารมองโกซึ่งแต่ละนายจะถูกฝึกฝนจนอยู่ในระดับที่มีความสามารถสูงมากจึงเป็นเหตุให้กองทัพฝ่ายของเจงกิสข่านมีชัยเหนือศัตรูได้อย่างง่ายดายและในที่สุดเขาก็เข้าครอบครองดินแดนที่มีอาณาเขตกว้างไกลตั้งแต่ทะเลดำจบจนถึงทะเลเหลืองหรืออีกในหนึ่งก็คือทุกๆผลแห่งที่กองทัพมองโกได้เหยียบย่างเข้าไปถึง ไม่ใช่เพียงแค่การฝึกกองกำลังทหารชั้นเยี่ยมหรือการวางแผนกลยุทธ์ชั้นยอดเท่านั้นที่ทำให้เจงกิสข่านถูกยกย่องให้เป็นอัจฉริยะแห่งสงครามแต่เขาก็ยังถูกยกย่องให้เป็นจักรพรรดินักรบปฏิรูปที่ฉลาดรอบรู้ทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจอีกด้วยแม้ว่าเขาจะไม่เคยได้รับการศึกษาใดๆมาก่อนแต่ก็สามารถนำเอาองค์ความรู้และวิทยาการต่างๆจากดินแดนที่ตนเองเข้าไปยึดครองมาประยุกต์ผสมผสารเพื่อพัฒนาชนเผ่ามองโกได้อย่างล้ำเลิศเช่น การนำอวิทยาการในการสร้างอาวุธของจีนและอิหร่านมาใช้ประดิษฐ์ปืนใหญ่ซึ่งมีประสิทธิภาพในการยิงที่สูงขึ้นหรือทางด้านการค้าการเกษตรกรรมต่างๆเจงกิสขานก็ให้พวกชาวนาของจีนช่วยกันสร้างและพัฒนาระบบชนละประทานให้แก่ผู้คนชาวมองโกอีกหลายแห่งในแง่หนึ่งทางประวัติศาสตร์ว่ากันว่าเจงกิสขานอาจจะไม่ใช่พวกคนเถื่อนหรือคนถอยไร้อารยธรรมเนื่องจากระบบการปกครองของเขา จะให้เสรีภาพแก่พลเรือนพอสมควรเช่นไม่มีการกีดกันผู้คนในการเลือกนับถือลัทธิหรือศาสนาใดๆทั้งสิ้นแต่การที่เจงกิสข่านเข็นฆ่าผู้คนและการเผาบ้านเผาเมืองหรือการจงใจทำลายถาวรวัตถุและศาสนาสถานในดินแดนของผู้ศัตรูนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ด้วยเหตุผลและความจำเป็นในเชิงยุทธศาสตร์สงครามหรืออาจจะเป็นยุทธวิธีทางการรบตามช่วงเวลาในยุคสมัยนั้นๆแต่ถึงอย่างไร สิ่งที่จะปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือความสามารถของเจงกิสคานที่สร้างกองทัพของตนเองขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพจนกองทัพทหารมองโกสามารถบุกตะลุยเข้าไปทำศึกกับหัวเมืองน้อยใหญ่แคว้นเหนือดินแดนใต้มาแล้วมากมายเกือบทั่วโลกและไม่เคยมีกองทัพใดที่จะต้านทานพลานุภาพของพวกเขาได้สำเร็จนอกจากนี้ตลอดช่วงสหัสวรรษเดียวกันก็ยังไม่เคยมีนักรบคนใดที่จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกันกับ เจงกิสคานอีกเลย